กินง่าย
เอาฝั่งก้านลูก
ครับยื่นฝั่งก้านเรายื่นแบบนี้
ๆฝั่งก้านเข้าไป
อย่าเลี่ยงน้องสิคะ
ยื่นแบบนี้ครับ อย่าไปแย่งน้องต้องค่อยๆถือ
วันนี้ให้อาหารแรดกัน พี่แรดอร่อยไหมคะ
นี่นี่
น้องกวางอร่อย เอาใหม่ลูกยกขึ้นมาให้ใหม่ พี่แรดไม่กัดมือหรอก เอาใหม่หยิบขึ้นมา
ที่ไม่มีฟันหน้าไม่ต้องกลัวลูก
ไม่กัดค่ะ
นี่พี่heroยื่นเลยค่ะน้องกวางยื่นให้พี่hero เลย
โอ้ พี่hero ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวกำลังเคี้ยวอยู่ค่ะยังกินไม่ทัน ต้องค่อยๆป้อนนะคะ
คุณกวา ไม่ต้องปล่อยลูกให้พี่เขากัดเลย ปล่อยเออ ค่อยปล่อย น้องขี้กลัว
กลับไปถึงก็บ่ายโมงพอดีก็ทันรอบโชว์ เนาะ
โชว์แมวน้ำบ่ายโมงใช่ไหมคะ
แมวน้ำเปิดหรือยังไม่แน่ใจยังไม่เปิดหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาปิดปรับปรุง
อ๋อ ว่าอยู่
ส่วนการแสดงอยู่
น่าจะปิดน่าจะปิด
ว่า
ปอกเปลือกไหมครับ
กินทั้ง
ไม่ต้องปอกค่ะให้
ไม่ต้องปอก
กินทั้งเปลือกเลยโอ้เดี๋ยวถือคนละลูกรอก่อนนะให้น้องถือ
พี่แตงกิ้วให้พี่แรดเลยค่ะ
ค่อยๆค่อยๆนะ
ค่ะยื่นให้เข้าไปเลยค่ะ
มาเขาไม่กัดหรอกลูกขยับไปอีก
ค่อยๆ
ยื่นให้เลย
งับงับโอ้
<laughs>
อร่อยจังเลยน้องกวาง
ป้อนอาหารพี่แรดค่ะ
ที่วิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งับงับ
ใช่แม่ถ่ายคลิปวิดีโอไงคะ
อ้ำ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  พี่hero มัมอีก พี่ hero อีกก้อนหนึ่ง
ฮีโร่เอ้ย
hero
อิ่มแล้ว
<laughs>
มานี่นี่นี่อีกกล้วยอีกกล้วยหนึ่งกล้วยหนึ่ง กล้วยหนึ่ง
อ้ำอ้ำ
งับโง่
โอ้ ตัวใหญ่มาก บ๊ายบายพี่hero ก่อนลูก
บ๊ายบายครับ
ปลาสนุกไหมคะ
บ๊ายบายพี่ฮีโร่